สอนวิธีล้างเหรียญลงยาหน่อยครับแล้วจะไปล้างทำไมอะครับพี่ช่างตั้มรีโนเวท เหรียญลงยาจะไปล้างทำอะไรครับเหรียญลงยาส่วนมากจะเป็นเนื้อเงินแล้วพี่จะไปล้างทำไมครับ เนี่ยเวลาผมหาพระผมก็หาเก่ามาก่อนเนี่ย นะครับพี่ไม่กล้าล้างเหรียญลงยาพี่กลัวยาพังใช่ไหม เอาจริงๆอะซันไลก็ล้างได้ เก่ามาก่อนผมก็ชอบพระเก่ามาก่อน ครับ อย่างวันนี้ นะ เมฆพัตร โอมีเมฆพัตรใหม่ๆไหม
มี
เนี่ยเมฆพัตรเนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบพระเนี่ยเมฆพัตรมาก หนึ่ง วิธีการทำยากสองเป็นทนสิทธิ์ที่ได้ยินมาแต่โบราณโบราณ สาม เป็นพระที่เล่นง่าย วัดพับเก่าจริงเนื้อแก่งเป็นหินจริงไหมคะฟังเขามาใช่ไหมล่ะ ซื้อวัดพับหักครึ่งองค์ไปดูดีไหมจะได้เข้าใจ หักครึ่งองค์เนี่ยอย่างเก่งก็ประมาณสัก 5,000 เห็นไหมฟังเขามา บางคนอยากจะตอบให้ถูกใจคุณก็บอกจริง บางคนอยากจะให้คุณกลัวก็บอกไม่จริง เห็นไหมแต่ถ้าคนไหนเอาพระวัดพับมาให้คุณส่องได้นั่นแหละครับคือคนที่ เขาหวังดีกับคุณจริงๆ เนื้อเมฆพัตร คือการดูเมฆพัตรเนี่ยอย่างหนึ่งง่ายๆเลย เมฆพัตรสมัยโบราณหุง9วัน9คืน ฉะนั้นพระเมฆพัตรในสมัยโบราณเขาจะมีความ เหนียวแน่นหนึบของเนื้อ คือเนื้อมันยึดติดกันแน่นน่ะถ้าเวลาจะแตกก็บิ่น ข้างในก็ยังเห็นเป็นใยๆอยู่เขายึดกันแน่นเนื้อ เห็นไหมเนี่ยบิ่นข้างในก็จะยังเห็นเป็นเนี่ยใยที่ยึดกันอยู่ แต่ถ้าเมฆพัตรสมัยเนี้ยมันกรอบ มันระเบิดเลยมันลานเลย เพราะมันเป็นเมฆพัตรที่ใช้เครื่องมือสมัยใหม่ทำมันไม่ได้หุง9วัน9คืนมันเป็นเมฆพัตรโรงงาน นะครับฉะนั้นเมฆพัตรสมัยโบราณนะพอหยิบมาแล้วปุ๊บมัน หนึกนุ่มแน่นคนละวัด อันนี้หลุมดิน โอเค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  นี่ อันนี้พ่อป้องวัดหลุมดิน ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เหมือนกันไหมใกล้เคียง เห็นไหมแต่พอเป็นเมฆพัตรสมัยใหม่ เกิดอะไรขึ้น เห็นไหม เนี่ย คนละยุคนะครับ ความหนึกแน่นเหนียวต่างกันแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ แตกครับ แตก ระเบิดเอง แล้วพอระเบิดมาแล้วข้างในเหมือนอะไร ข้างในเหมือนไส้ดินสอ ช่างเปราะบางเหลือเกินนะช่างบอดี้สแลม ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกินนะ เนื้อเรื่องเมฆพัดเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นของเก่า ของเก่า เห็นไหม หนึกแน่นหนึบเหนียว เห็นไหมเขายึดติดกันแน่น ยังเก่งก็บินเข้าไปข้างในก็ยังเห็น ยังเห็นรอยกระเทาะ คือมันจะดูแข็งแรงกว่า คำว่าเมฆพัด เมฆพัดเก่ากับใหม่ผมก็มีให้ถ้าเกิดว่ายุคใหม่ๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใหม่ คุณดูใหม่กับเก่านะ อย่างเงี้ยเก่า เห็นไหม หนึบหนับ แข็งแรงใหม่ อย่างนี้ใหม่ ใหม่นี่คือ 2,500 นะ ใหม่นี่60 ปีแล้วนะแต่อย่างนี้มัน90 ปี นี่อย่างนี้เก่าเห็นไหม อ่ะอยากรู้ให้ลึกทำจากอะไรทองแดงกับตะกั่วผสมกัน อย่างนี้เห็นไหมใหม่ก็จะระเบิด ลานของเขาเองไม่ต้องมีใครไปแตะข้าก็จะลาน เพราะว่า นะข้าไม่ได้หุง9 วัน 9 คืนไง มีแน่นอนครับมีแน่นอน นะฮะ เนี่ยเรื่องราวของเมฆพัด เก่ากับใหม่ เห็นไหม ถ้าใหม่เป็นไงเราเห็นเลยนี่แวบ เอาว่าอย่างพ่อเดิมโอเปิดกล่องพ่อเดิมให้ดูหน่อยลูก
พ่อเดิมกี่บัว
ถาดเท่านี้กีบบัวพ่อเดิม คือจริงๆเมฆพัดเนี่ยแค่คุณหยิบมาเนี่ยถ้าคุณเคยมีของแท้ส่องที่บ้านนะ มันต่างกันเลยครับถ้าคุณดูพิมพ์ก่อนคุณก็งงตาแตกเพราะเมฆพัดเองเนี่ยเขาหล่อ มาพิมพ์มันใกล้เคียงกันนะ
นี่ก็พัด
เห็นป่ะใหม่อันนี้พอหยอดไว้แก้วเจริญใช่ไหม มันก็จะคนละอย่างกับเก่า เมฆพัดดูง่ายนะครับดูง่ายมาก พอเดิมมาให้หน่อย วางตรงนี้เลยลูกเคลียร์ที่แล้วก็วาง อย่างเมฆพัดหลวงพ่อเดิมปี93อ่ะ นะครับหรือว่าปิดตาหลวงพ่อเดิมพอหยิบมามันก็ต้องมีความเก่าเหมือนกัน เมฆพัดพ่อเดิมหมดแล้ว เหลือแต่กลัว
กลัว
เอานี่เมฆพัดพ่อเดิม แฟนเพจเอาไปทั้งหมดเกลี้ยงเลยเหรอ โอ้อยากจะร้องไห้
ปิดตาเหรอ
มีแถวนี้องค์เดียวนี้องค์หนึ่งอะ
พิมพ์อะไร
กี่บัว หมดกัน เฮ้ย โอ้เพื่อนๆร้องไห้ครับเพื่อนๆแบ่ง พอเดิมผมไปจนหมด แล้ว อ่ะคราวนี้เราไปดูอันนี้ปิดตา พ่อใหญ่วรนาม เห็นไหมพ่อใหญ่วรนามก็8 กว่า ก็ยังมีความหนึกนุ่มแต่มันก็ไม่ได้เลยลึกไปถึงกับพ่อทา ไม่ได้เลยลึกไปถึงกับพ่อทา เรากำลังไล่เรียงอายุของพระอยู่ เห็นปะไม่ได้ไปถึงพ่อทาไม่ได้ไปถึงปู่บุญแต่ทว่าพ่อใหญ่วรนามเองเขาก็ยังต้องเก่ากว่าพระ 2,500 ไงครับ เห็นไหมเขาก็ยังต้องเก่ากว่าเมฆพัดพระปี 2,500 นี่เป็นการเรียงอายุของพระ ผมจะเป็นคนที่ชอบพระในเมฆพัดมากเอาว่าชอบไม่ชอบคุณก็ดูดิผมเก็บทุกอย่างเพราะ เนื้อเมฆพัดน่ะมันแค่เนื้อของพระเนี่ยเขาเสก9 วัน 9 คืนตอนที่เขาหุงนะ แค่ยังไม่เทอ่ะ หลวงพ่อก็ต้องเสกอัดพลังจิตเข้าไปแล้วคุณคิดดิ นะยังไม่ต้องเทเนี่ยหลวงพ่อก็ต้องอัดพลังจิตเข้าไปแล้วอ่ะ ถูกไหมครับ มันเข้มขังขนาดไหนอ่ะ เทมาแล้วก็ยิ่งขังเข้าไปใหญ่ขนาดไม่เทหลวงพ่อยังต้องอัดพลังจิตเข้าไป นะ เรื่องของพระเนื้อเมฆพัดพอเราดูเมฆพัดแท้เก๊ได้แล้วเราก็มาแยกค่านิยม คืออันนี้เป็นวัด หลัก6ปี70เป็นไงเนื้อ70เหมือนกันกับเนื้อปู่บุญไหม ให้คนละวัดมันก็เนื้อเดียวกัน เทเลยครับไม่ต้องปั้น เมฆพัดต่างจากทองผสมเมฆพัดสามารถเทลงในหินได้เลยหินทนไฟ นะครับเห็นไหมครับ ว่า ศิลปะของแต่ละวัด เขาก็ต่างกันออกไป อย่างเงี้ยปู่บุญเนี่ย ศิลปะแกก็จะเป็นศิลปะของแก จะล้างทำไมอะพี่ถ้าบนเหรียญถ้ามันจะกินเหรียญพังค่อยล้างถ้ามันไม่กินเหรียญก็ไม่ต้องล้างครับ ในกระป๋องสเตคีนมีเหรียญอะไรอยู่ไหมลูก
เนี่ย
อ้าว เนี่ยก็เบื้องต้นก่อนว่าฉะนั้นเวลาเราดูพระเนื้อเมฆพัตร เราจะดูกันยังไงอ่ะต่อไปเข้าสู่บททดสอบ แท้ไหมครับ แท้ไหมครับ แท้พิมพ์นี้ที่ไหน พิมพ์นี้ที่ไหน พอป้องว่าหลุมดิน ค่านิยมเท่าไหร่ ไปเป็นสเต็ปเลย รู้ว่าแท้แล้ว พอรู้ว่าแท้เสร็จรู้วัดก็จะเริ่มรู้ค่านิยมเห็นป่ะ แต่ถ้ารู้ค่านิยมไม่รู้แท้เรียบร้อย นะใครที่ตอบวัดผิด ก็ จะไม่รู้ค่านิยม แต่ถ้ารู้ว่าแท้แล้วแล้วรู้วัด ก็จะรู้ค่านิยม แน่นอนครับหลักหมื่น เห็นป่ะหลักหมื่น อันนี้ที่ไหน มาเรื่องราคาเล่นหาไม่รู้เลยครับ นะฮะ ต้องบอกเลยว่าผมไม่ค่อยให้ค่านิยมพระ เพราะว่ามันเป็นการกดคุณค่าพระไม่ให้แพง และเป็นการเมคพระที่พระบางอย่างให้แพงเกินจริง เอาเป็นว่านะครับ ถ้าพี่อยากรู้ราคาพระ พี่ห่วงมากไหมพี่ก็เปิดแพง พี่เปิด100,000อะถ้าพระมาเล่น 20,000 เดี๋ยวคนนั้นเขาก็ต่อ 15,000 เองครับ เราสามารถกำหนดคุณค่าพระคร่าวๆได้จากประวัติของท่าน ว่าถ้ารุ่น5ราคาเท่านี้รุ่นนี้ควรราคาเท่าไหร่ ถ้ารุ่นแรกราคาเท่านี้รุ่นนี้ทันหลวงพ่อไหมควรจะราคาเท่าไหร่ที่เราจะตั้งขึ้นมา เห็นไหมอันนี้คนบอกปู่บุญเปล่าพี่ปู่บุญใช่ไหม ไม่ใช่ นะอันนี้เป็นลูกศิษย์ของท่าน เป็นหลวงพ่อพัดวัดอรัญญิก ไม่ใช่คุณเจอเห็นเป็นกีบบัวเป็นหยดน้ำก็เป็นพ่อป้องหมด อันนี้เล่นกัน 20,000 คุณไปซื้ออันนี้ 8,000 กะฟันหวานแน่เรียบร้อยดีครับ มีแน่นอนครับมีได้ทุกเนื้อครับที่ในยุคนั้นมี พี่สันทัดนึกภาพออกไหมครับ ในยุคนั้นน่ะ ปู่นาคมรณภาพ2452ในยุคก่อน2452เขามีเนื้ออะไรได้บ้างปู่นาคก็สามารถมีเนื้อแบบนั้นได้หมดครับ แต่ตอนนั้นไม่มีพลาสติกปู่นาคมีเนื้อพลาสติกไม่ได้ นะครับโอเค อันนี้พ่อพัดวัดอรัญญิกเห็นไหมฉะนั้นคุณต้องรู้แท้รู้วัดพ่อพัดวัดอรัญญิกสร้างพระปีอะไรปี 2500 ฉะนั้นเห็นไหมความเก่า เขาก็จะเก่าน้อยกว่าพ่อป้องที่สร้างปี 70 นี่ไง ดูแท้ก่อนพอดูแท้เป็นเราก็จะเริ่มหาวัด ได้สนุกขึ้นแต่ถ้าด่านแรกแท้หรือเก๊ยังไม่รู้เนี่ย มันไปด่านต่อไปลำบากแล้ว นะ เมกพัท ตะกั่วเก่าก็เหมือนกันตะกั่วเก่าแฟนเพจผมเก่งเรื่องตะกั่วเก่าผมรู้ ตะกั่วเก่าตะกั่วขึ้นไขตะกั่วอะไรแฟนเพจผมรู้หมด เรื่องตะกั่วผมไม่ห่วงเลยแฟนเพจผมเก่ง อันนี้กำลังทำวิจัยอยู่ ว่าพระเขาเป็นเนื้ออะไร แต่หลังเนอะๆแบบนี้แน่นอนครับ ไม่ใช่ทองผสมแน่นอน กำลังวิจัยอยู่เนี่ยถ้าพระเขาเป็นเนี่ยเนอะๆแบบเนี้ยนะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมพิเศษแน่ ไม่เสมอไปพี่สุพนัท ถ้าหลวงปู่บุญท่านจองพิมพ์ขัดสมาธิเพชรไปแล้วองค์อื่นใช้ไม่ได้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเหลือพระพิมพ์นั่งยองกันทั้งประเทศแล้วครับ นะผมว่าพิมพ์น่ะเขาสร้างตามพุทธประวัติครับ พุทธประวัติ นะครับพุทธประวัติ นะการทำพระเครื่องเนี่ยเขาทำเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา อย่างพิมพ์ลีลาทุกวันนี้โอนจริงเขาชื่อพิมพ์อะไรรู้ไหม
พิมพ์อะไรฮะ
พระพุทธเจ้าจงกรม
จงกรม
พิมพ์ปางลีลาทุกวันเนี่ยที่เรามาแต่งว่าใช้แล้วจะเจริญก้าวหน้านู่นนี่นั่นน่ะจริงๆแล้วเป็นพิมพ์พระพุทธเจ้าเดินจงกรม
อืม
มีได้ครับมีได้หมด เห็นไหมพอเวลาเราดูเก่าเป็น เราก็สามารถที่จะได้พระดี ไม่เหมือนประหลอดนะครับประหลอดจะเป็นโอมีพระประหลอดไหม
ฮะ
เมื่อวานมีพระประหลอดอยู่องค์ปะ
ตลอดอะตลอด
ถ้าเป็นตะข่ายเป็นใยแบบนี้ไม่เหมือนประหลอดมันจะเหมือนเมฆสิทธิ์กับสำริด
ตลอดของข่าวอะ
ใช่ประหลอดมันจะเป็นผื่นหมดเลย
เนี่ย
ประหลอดมันจะเป็นผื่นหมดเลยครับประหลอดมันจะไม่เป็นใยแบบนี้ ขาวแต่มันไม่ใช่ประหลอดประหลอดมันจะเป็นผื่นเป็นเม็ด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  เป็นผื่นมันหนังคางคกมันจะไม่เป็นใยแบบนี้
นี่หรอ
เนื้อประหลอดที่เป็นองค์พระสี่เหลี่ยมเนื้ออะไรอ่ะแถวนี้มีขายไปหมดแล้วไม่มีแล้วโอเคจบ
เอ้ยมีดิเดี๋ยวผมหาให้
นะครับ ส่วนอันนี้ สไตล์ก็จะประมาณนี้
อืม
คือเวลาคุณจะ
อืม
คุยเรื่องพระเครื่องกับผมเห็นไหม
ใช่ป่ะ
เนี่ย โอเค เห็นไหมเนี่ยประหลอดเขาจะเป็น ผื่นอย่างนี้ เขาจะไม่เป็นตะข่าย ครับพอเรารู้แล้วนะเราก็จะรู้อะไรอย่างเห็นไหมประหลอดคือคุณสงสัยอะไรผมจะมีให้คุณดูหมดอย่างถ้าเกิดคุณจะคุยเรื่องพระทองผสมกับผมอะ ผมก็จะมีให้คุณดูประมาณนี้ เนี่ยเวลาจะคุณจะคุยเรื่องพระ ทองจะมีให้คุณดูประมาณนี้ คือ คุณแปลกใจไหมว่าเวลาไลฟ์ผมคุณอยากจะรู้อะไรผมสามารถทำให้คุณรู้ได้เดี๋ยวนั้น